วันนี้มีความสุขแฮง
ฮะ อิหยังเกาะ
วันนี้มีความสุขแฮง
เป็นหยังคือมีความสุขแฮง ฮะ ฮัลโหล เป็นหยังคือมีความสุขแฮง
บ่มีความสุขโดนัทเลี้ยง
ได้อยู่กับพ่อบ่ลูก
เออ
เออ นั่นล่ะเรียนให้มันเก่งๆเรียนเก่งๆลูก เดี๋ยวพ่อพามาเลี้ยง สุขแฮง <laughs> ถ่ายน้องบ่ล่ะเบ้ทางหน้าถ่าย
มาถ่ายเด้อ
ฮะ
วายหาตัวหนึ่ง
เอานี่
พูดดีเพิ่น
อืม
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ถ้าอยากเท่ๆแนวนี้ก็เรียนเก่งๆถ้าอยากเท่ๆถ้าอยากเท่ๆถ้าอยากอัน
รอรอ
ถ้าอยากเท่ๆถ้าอยากกินแบบโกโก้แนวนี้เรียนเก่งๆ
ภาษา เป็นจริงแล้วไปกินแล้ว
ฮะ
อืม
อิหยังเกาะ
เป็นจริงแล้ว
เก่งบ่หยังเกาะ
ได้ที่เท่าไหร่วะหั่นนี่
เดี๋ยวที่หก
ถ่ายพ่อนำนี่ติ ชูนิ้วชูนิ้วเอ้ ผู้ใดสิสั่งอิหยังเนี่ยสั่งเด้อ
สั่งหนึ่งอย่างสิ เออมันเพิ่นสิหลายแฮ
สั่งเอาเด้อทีมเด้อตัวสิสั่งแม่ตัวให้มาซื้อเท่าไหร่จักชุด หือ
จักบาท
ฮะ
ชุดหนึ่งจักบาท
200
ชุดละ ชุดใหญ่200
ฮะ เออนี่ล่ะ
เอ้า พอแล้วบ่ เหลือให้กินเบิดไว้
สิแม่ต้องให้ม จากตัว
มา200
เผ็ดแท้
เกมของตัวได้เกมแม่ตัวมาเท่าไหร่
300แต่ว่าเพิ่นว่าใส่ชุดเพิ่นว่าเอาชุดเดียวพอเพิ่นว่า
ตั้ง เออนั่นล่ะก็ตั้งเอาทีละคนละสูตร
ชุดใหญ่บ่
บ่ฮู้นำหมู่โตเด้อแต่ว่าตั้ง
ก็เอาชุดนี้
จ่ายของไผของมันตัวนั้น
เนี่ยจางไอ้เนี่ย
หือ
สั่งไป
สูตรใหญ่300
เนี่ย
งาน สิบแสนให้นางแบบชุดใหญ่ชุดหนึ่งค่ะ
200
บ่
แค่นี้
เออก็ได้สั่งไอ้เนี่ยเด้อ
ตัวนี้ใส่เบิด
จ่ายเงินให้นั่น
มาพอ กินมันกินผักเนาะวะ
ไปเบิ้งแบบ ไปเบิ้งนะ
ทหารไปแล้ว
อย่างเดียวเท่านั้นเท่า
เรื่องคุณตื่น
วันนี้วันหยังเหรอ
ปุ๊บ
วันนี้วันอาทิตย์พุธหยัง
แบบไม่ดี
วันอาทิตย์ที่
วายประสูพอเนี่ย
30 ธันวาคม 55
โอ้โห เด็ด
ใจบ่สุข
โอ้โห
แม่แม่
โอ้ยเหนื่อยจีบหลายเลยวะ
ฮะ
เอาแบ่งกันคนละครึ่ง
เอามา มาเลย
อ่าเออไปคนละครึ่ง
มา
น้ำซุปใส่อีกเนี่ยสิ
เอาอีกแกหนึ่งอ่ะ
เอาแต่เอาใส่ผัก
คุยนานเออมีกินยัง
ลูกเอาไปไข่ให้สุดเจ๊แผนสุอีกคนเด้อ อันแข็งสุดเลย สั่งไปแล้วนะ
หนีคุณนายคุณนายนั่น นี่กูบอกเลย
ให้บอกยังไม่อยู่หันอีก
ใครบอกอย่าไปคุณ
น่าทำไมกินทำไมก็เขาที่มันหมดอยู่พอ
อันนี้ที่
นายนายที่งานอยู่ไกล ร้านไหนอย่าง บ่ในเฮียนอยู่หมอง มากินกัน มันเป็นจังไหนอ่ะ เหมือน
ยังเขียนยังเป็น แม่ก็เป็นเขียนที
นะ
แต่ยัง
แต่อยากเป็นเศรษฐีก็เรียนเก่งๆยังวะ
ไปมา เฮ้ยเห็นไหมเลยอ่ะ
เอา
อืม
เบิดผัก
มาหอดวัดดีนะ
หือ
แม่เข้าหรือเป็นกระเทยมันก็เป็นแน่นั้นคือกัน
อย่าเว้าเด้อเพิ่นสิได้ยิน
แต่ว่าเป็นผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิง
แหนะอย่าเว้าติล่ะเอ้า
ว้าว พ่อก็ยังฟังดิ
เพิ่นสิได้ยินติล่ะเนี่ยมารยาทเห็นบ่ล่ะ
เอาหน้าที่ตอบงานอย่างไม่อย่างเดียว นี่แหละ
โอ้